สวัสดีค่ะ วันนี้จันขอเริ่มต้นด้วยข่าวตื่นเต้นให้เลือดสูบฉีดกันหน่อยนะคะ มีสายรายงานมาว่าพระเอกนางเอกของช่องสามถูกโจรจับไปไว้ที่กลางป่า จนมีภาพมาให้ชมกันด้วยแล้วค่ะ ตื่นเต้นไปหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำเอาคาดไม่ถึงตามไม่ทันกันเลยเมื่ออยู่ๆพระเอกเคนธีรเดชกับนางเอก Chompoo Araya มีบทให้โดนสองโจรฝาแฝดจับไปไว้กลางป่า เรียกว่ามีหลากอารมณ์ให้ลุ้นกันตลอดหนุ่มเคนเป็นเจ้าพ่อละครบู๊เก่าอยู่แล้ว เรื่องเข้าป่าวิ่งหลบกระสุนเลยหมูหมู acting ยังไงก็เท่แต่สาวชมคนสวยไม่ถนัดจริงๆ แต่ก็โชว์ความเป็นมืออาชีพไม่ยอมน้อยหน้าหนุ่มเคนเพราะไหนๆก็แข่งขันกันทั้งนอกจอในจอมาตลอดทั้งเรื่องอยู่แล้ว งานนี้เลยได้เห็นสาวชมฟื้นกลัวตัวเกรงจนพระเอกเคนหลุดหัวเราะอย่างสะใจ เป็นอีกหนึ่งในฉากวิวาห์ว้าวุ่นที่หนุ่มเคนเอาคืนสาวชมจนได้ค่ะ
หลบกันวุดเลย
ตั้งใจจะมามาเที่ยวรีสอร์ทที่ผมดูแลอยู่อะไรเงี้ยก็พาคือเป็นแผนของพ่อแม่ให้ให้พามาเที่ยวกันให้สวีทกันอะไรเงี้ยแต่ก็ดันมีแบบว่าเอ่อคนมาตามล่าเราด้วยผู้หญิงก็จะทำเป็นแบบว่า
อยากให้สวีทกัน แบบว่าโอ้ยเดินไม่ไหวอะไรเงี้ย
อ้อนๆหน่อยอุ้มอุ้มอุ้มแบบอุ้มอย่างงี้ก็หนักเหมือนกันอะไรเงี้ยคือชมไม่หนักหรอกผมไม่ค่อยแข็งแรงนะเดี๋ยวนี้
อืม อืมพูดจาดี
แหมวิวาห์ว้าวุ่นเนี่ยมีครบรสเลยนะคะ ทั้งรักทั้งตลกทั้งบู๊และเหตุการณ์กลางป่านี้ก็จะทำให้พระเอกและนางเอกเขาได้รักกันจริง ๆ แล้วล่ะค่ะ ติดตามชมให้ได้คืนวันจันทร์และวันอังคารนี้นะคะ